สวัสดีค่ะ อันนี้คือของที่แฟนคลับเคยให้นะคะ ซึ่งเราจะมาทำการแต่งกรงพะโล้กันนะคะ แต่งกรงน้องกัน เผื่อเผื่อได้กลับมาทันจะได้มาวิ่งเล่น จริงๆเราไม่ควรเอาอันนี้ เฮ้ย แต่ว่ามันมัดได้นี่นา เนี่ย มัดตรงเนี้ย เราจะมัดกับอะไรดี จะมัดกับอะไรดี เราต้องเอาของออกมาก่อน อันนี้เดี๋ยวจะเอาไว้ประตูห้อง มีอันนี้ โอ้ใหญ่เกิน นี่ จริงๆ จริงๆเราต้องนี้ก็ได้นะ แต่มัน เฮ้ย ไม่มีเทปอะ คิดก่อน สกอตเทปใช้ได้ ต้องไปหา โอเค ไป ไปด้วยกัน ไปได้ไกล อ้าว ทำไมหน้าเป็นอย่างนี้ หายปวดท้องยัง ยังเลย ตอนแรกจัดบ้านใช่ไหม แล้วก็แบบว่าง เพราะว่าปวดท้องด้วย ก็เลย จะมาจัดห้องเจ้าพะโล้แทน ไม่มีเทปเลยเหรอ มีสิ หน่วยดูอยู่ไหม หน่วยจะรู้ว่าเทปอยู่ไหน หน่วยดูอยู่ไหม อ่ะนี่ไง แต่เทปมันสีไม่สวยอ่ะ เนี่ย กดตะกร้าขอสักหนึ่งพันออเดอร์นะทุกคน เอ้ย หนึ่งร้อยออเดอร์ ไหวไหม หนึ่งร้อยออเดอร์ ไม่มีอ่ะ มีแต่เทปสีไม่สวยอ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ได้อยู่ ของเราเป็นไงบ้าง ดีขึ้นค่ะ รอคุณหมอให้กลับบ้าน เพราะว่าตอนนี้ยังให้น้ำเกลืออยู่ นี่พยายามไม่เห็นหน้าใกล้ที่สุด เพื่อที่ว่าจะได้ไม่ต้องเห็นบ้านฉัน สินค้านี่ไง สินค้านี่ไง เรามาแต่งบ้านให้ไอ้จุ้มปุ๊กกันดีกว่า เธอว่าจุ้มปุ๊กมันจะกลัวไหม เธอว่ามันจะกลัวไหม ถ้าฉันเอาไว้ อุ้ยแต่มันจะไม่เห็นบ้านพะโลว่า สินค้าเอาไว้ตรงไหนได้บ้างอะ จบ เห็นบ้านโลไหม หรือว่าไว้ในนู้นเหรอ ไม่ได้ ใหญ่เกิน ต้องหาอันเล็กๆ เฮ้ย มีไฟด้วยนะ เอาล่ะ ฮัลโหลลูก มีไฟด้วยลูก โอ้ยนี่คนน่ารักเลย อันนี้คนน่ารักเลย เอาไว้ตรงไหนดี ต้องเอาไว้ตรงแบบริมริมหน่อย เฮ้ยได้เลย ริมริมนี้ได้เลย เดี๋ยวช่องปิว ทำไมอ่ะ นี่ไง ขอร้อยออเดอร์ ทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า เอ ไอ ก็ต้องจับให้ได้นะ ไกลไปอีก TikTok นี่มันวุ่นวายจริงๆเลย โอเคไหม โอเคนะ Decorating Christmas for พะโล้ ถ้าหายก่อนก็จะขอหมอให้น้องกลับมาก่อน ซูมออกไม่ได้แล้วค่ะ มันได้เท่านี้ค่ะ นี่ไง และนี่คืออะไร นี่ก็คือสินค้า นี่ไง เนี่ย สินค้า อ๋อต้อง โห อันนี้โคตรเหนียว พรมห้องพะโล้เป็นสีเบจ สีเดียวกับสีไม้ มันจะได้คุมโทนกรงด้วย เอ่อ เฟอร์นิเจอร์ด้วย เอาพรมแบบไม่ใช่พรมขนฟูอะ ยางรัดผมมันไม่ใช่ยางรัดแกงนะทุกคน มันไม่ใช่พรมขนพรมขนฟู เพราะว่ามันต้องเป็นแบบเรียบๆ ไม่งั้นเนี่ย ตายแน่ๆ ขนพะโล้ร่วงด้วย ขนฟูอีก แล้วถ้าน้องฉี่ใส่พรมอีก ทำความสะอาดยาก เขาก็เลยแนะนำว่าเอาเป็นคน เอาเป็นพรมขนเรียบดีกว่า นี่ มันจะต้องไว้ตรงไหนมันจะได้พอดี ตรงนี้ไง ตรงนี้ปะ ตรงนี้เนาะ อืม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  น่ารักว่ะ น้องสระผมยังยัง ยัง อาบน้ำแล้วแต่ยังไม่สระผม มีไฟด้วยเนาะ ไฟน่าจะติดข้างบน จะตั้งไว้ก่อน เฮ้ย นี่ไง อะไรอย่างงี้เนี่ย เนี่ย เนี่ย อะไรอย่างเงี้ย วันนี้ขอหนึ่งร้อยออเดอร์ระหว่างที่จัดห้องพะโล้ไปด้วยได้ไหมทุกคน ขอหนึ่งร้อยออเดอร์ ไม่เกินใจเชื่อสิ หนึ่งร้อยแป๊บเดียว อ้าว อะไรวะ อ้าว หลุด อยากได้เสื้อเหรอคะ หมดแล้วค่ะ คอลเลกชันนี้ไปซื้อคอลเลกชันใหม่นะคะ ทำยังไง ไอเราก็ไม่เคยแต่งซะด้วย ดูทรงน่าต้องเป็นเทปแล้วแหละ พะโล้ลูกแม่ Will Palo go to England too? No, she cannot go. She cannot go. Maybe in the future นะ I wanna take her to play snow as well. She probably gonna like it, but she's gonna be very, very cold. She have to be at the hospital while I'm in England. Yeah. Is Palo okay now? Yes. People are always like, why aren't you sad? But she's not dead. At least she's getting better. You know what I mean? แอบกรรไกรอยู่ แอบกรรไกรอยู่ หนูว่ากรรไกรมันน่าจะไม่ work Like, why do I have to be sad because she's still alive? But at that moment, you know, when your baby is in the operation room, your heart be like, she's gonna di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 e. เครื่องบินใช่ เสียงเครื่องบินค่ะ เอ้า กาวเทปนี่มันได้เรื่องไหมเนี่ย น้องจะกัดไหมไม่กัดหรอก กัดไม่ถึงหรอก เจ็บพุงอยู่ อืม น่ารัก กัดไม่ถึงหรอก ทุกคนซื้อสิ อุ้ย ทุกคนซื้อสินค้าด้วยนะ เดี๋ยว TikTok ปิว ช่วยซื้อสินค้ากันด้วยนะคะ อือหือ เทปนี้มันไม่ได้จริงๆว่ะ เอาตรงเทปมันไม่ได้จริงๆ มันไม่ได้อะ เทปมันเหนียวเกินอะ อดจัดละ อดจัดแล้ว อดแล้วพะโล้ อดมีบ้านคริสต์มาสแล้ว ได้ ได้อันนี้อันเดียวเอง ได้อันเดียวเองอะ ต้องใช้กาวร้อน อืม โอเค จบละ ไม่ได้ทำละ ถ้างั้นอะ ไม่ได้ทำละ ถ้างั้นอะ จบ จบ แต่เดี๋ยวตั้งแล้วกัน ฟิลฟิลตั้งตั้ง ให้มันเล่น ให้มันเล่น เห็นปะไม่เห็นอยู่ดี ไม่เห็นอยู่ดี ตั้งตั้งให้มันเล่นเล่นแล้วกันเนาะ มันจะตกใจปะ แต่แค่นี้ก็น่ารักแล้วนะ อันนี้มันขวางหูขวางตามากเลย แล้วก็ไฟ มันมีไฟอันเล็กอยู่ เฮ้ย โอ้โอโอ้โอ โอ้โอโอ้โอ โอ้โอ Maybe this one, maybe this one can นะ Please, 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 please.
อีกนิดเดียว Little bit, little bit, little bit. Yes, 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 yes. Ah! Finally! I wish Palo can come back home before I go to England so she can celebrate Christmas with me first. เอารถถังไปอยู่ด้วย เอารถถังมาเล่นกับพะโลได้ไหม ถ้าพะโลออกจากโรงพยาบาล แต่ว่ารถถังต้องไปทำหมันก่อนนะ รถถังต้องไปทำหมันก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีอะไรกัน แล้วมันจะวุ่นวายละ เพราะว่า ลูกฉันเป็นสาวเป็นนาง มันจะไม่เหมาะ รถถังต้องไปทำหมันก่อน เอาตรงไหน ตรงนี้ ไปทางนี้ดีกว่า อ่า พอได้หนึ่งอันมันก็จะง่ายแล้ว When you can do one, next gonna be very easy. She's gonna like it, I hope.